สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโปรเจกต์ความรู้สู่มือน้องนะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะ หลักการและเหตุผลคือ เนื่องจากปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศไทย เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลานาน ปัจจัยที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมีอยู่หลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องจำนวนครูไม่เพียงพอ งบประมาณจากภาครัฐที่เข้าไม่ถึง และพื้นฐานความรู้ของเด็กที่ไม่เท่ากันค่ะ ทางกลุ่มนักศึกษาจากวิชาพลเมืองตื่นรู้ เซกสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ มองเห็นและตระหนักรู้ถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้น จึงได้คิดและดำเนินโครงการความรู้สู่มือน้อง เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนภายในท้องถิ่น ให้ได้มีสื่อการสอนและอุปกรณ์การเรียนการสอนเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ หนึ่ง ช่วยเหลือโรงเรียนภายในท้องถิ่น ให้ได้มีอุปกรณ์การเรียนและสื่อการสอนเพียงพอต่อการนำไปประกอบการสอนนักเรียนภายในโรงเรียน สอง สร้างความตระหนักรู้ให้กับนักศึกษาภายในกลุ่ม บุคลากรภายในและภายนอกโรงเรียน และหน่วยงานภาครัฐภายในท้องถิ่นค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานั่นก็คือนักเรียนนั่นเองค่ะ สถานที่ดำเนินการ โรงเรียนบ้านหนองลาน หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านห้วยปากงาม ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ระยะเวลาดำเนินการโครงการนะคะ เรากำหนดเป้าหมายโครงการกันวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ แบ่งงานที่รับผิดชอบและงบประมาณวันที่ เจ็ด กันยา จัดหาซื้ออุปกรณ์การเรียนและสื่อการสอนในวันที่ สิบถึงสิบหก กันยายน และไปดำเนินกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านหนองลานกันวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ วิธีการดำเนินการนะคะ กำหนดหัวข้อโครงการ ตั้งวัตถุประสงค์ และกำหนดกลุ่มเป้าหมายค่ะ ต่อไปเราก็ได้วางแผนกำหนดระยะเวลาดำเนินการของโครงการ และจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ได้จัดหาซื้ออุปกรณ์การเรียน และสื่อการสอนให้เหมาะสมต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายค่ะ และสุดท้ายเราก็ได้ไปดำเนินกิจการ กิจกรรมที่ได้วางแผนไว้ตามวันเวลาที่กำหนดค่ะ ผลการดำเนินการโครงการนะคะ เชิงปริมาณ พวกเราได้ทำการจัดซื้อสื่อการสอนและอุปกรณ์การเรียนเป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทถ้วน ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองลานค่ะ โดยมีอุปกรณ์การเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาตอนต้น สี่สิบ ชุด และอุปกรณ์การเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย สามสิบ ชุด สื่อการสอนทั้งหมด สิบสี่ ชิ้น ประกอบด้วยบิงโกสระภาษาไทยชุดใหญ่ หนึ่ง ชุด ชุดเล็ก หนึ่ง ชุด วงล้อฝึกอ่านสะกดคำ หนึ่ง ชิ้น สื่อคณิตนาฬิกาบอกเวลา สี่ ชิ้น สื่อคณิตศาสตร์เรื่องการบวก หนึ่ง ชุด แฟลชการ์ดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ หนึ่ง กล่อง และแฟลชการ์ดชุดเล็ก สี่ ชุด และเกมต่อรูปเลขาคณิต หนึ่ง ชุดค่ะ เชิงคุณภาพนะคะ คณะผู้จัดทำได้นำสื่อการสอนและอุปกรณ์การเรียนไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองลาน ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี และได้ทำกิจกรรมตอบคำถามและการเล่นเกมเล็กน้อย เพื่อสร้างความบันเทิง และเสริมสร้างความรู้ให้กับนักเรียนค่ะ
ไหนวะผมให้กล้องหน่อย